กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวลดจะได้ลงไปรับของเนาะแม่เพิ่นฝากมาให้แต่อยู่ลาวเนาะว่ามีหยังแหน่พี่น้องไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนบ่ว่าทางใกล้ทางไกลฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทั่วโลกเนาะ มื้อนี้บ่าวลดก็ได้มารับของเนาะจากแม่เนาะ เพิ่นฝากของมาให้กินเนาะพี่น้อง มีหยังแหน่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง อ่าหนังเนาะหนังควายเนาะ เอามาจี่ เอ่อเฮ็ดหลายๆอย่างเนาะ แกงใส่ขี้เหล็กก็ได้พี่น้องแซ่บ แล้วก็จะมีหยังแหน่ แล้วก็จะมีอ่าอิหยังอะหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้สังไฟเนาะ เดี๋ยวรอคนจับกล้องก่อนเนี่ยก็จะมีหน่อไม้นี่หน่อไม้สังไฟพี่น้อง ก็จะมีหนังเนาะ หนังมีสองแบบแบบแห้งกับแบบบ่แห้งเส้นใหญ่เส้นน้อย มาเบิ่งกันเลยในถังมีหยังแหน่ ในถังมีหยังอ่ะเปิดเบิ่งปิ๊งอันนี้คือหน่อไม้เอ้ยไม่ใช่เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้องแม่เพิ่นก็ต้มมาให้เรียบร้อยเนาะ มีอยู่ห้าถุงก็แบ่งกันไปกินพี่น้อง ได้คนละถุงสองถุงเนาะ นี่ได้ห้าถุงหน่อไม้ก็ได้สี่ถุงเห็ดปวกได้ห้าถุงแบ่งกันกินพี่น้อง นี่ของฝากจากฝั่งลาวพี่น้องก็ขอขอบใจเนาะคนส่งจากฝั่งลาวเนาะบ่าวใหญ่บ่าวใหญ่เขยลาวเนาะ